ส,สามสามโต,มตกตับบริเษัท<า>ก,กินจากบ่อเพีงเออนางนาชิพากูบาวพังไทยแต <laughs> ่เราสิงยุ่งเตอรดิบโลเต๋อดิโก สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้างเราหลังจากนึ่งข้าวแล้วสุกแล้วน้องร้านนึ่งสุกแล้วกป๊สิี่้ากันพยายามกลับเบาทางกลับพยายามกลับที่เราใส่มานี่น้องร้านก็พยายามกลับพี่น้องร้านใส่ร้านใส่มืออันนี้สิบหลังถ้าบังนึ่งกันมันสิถือกันถือกันสิเมนูน้อยเพราะน้องร้านใส่เสียหวยทุกคน วมวยหากับเกือบเสียบุจือบุจือบนสย,ยามบุดแล้วทุกคนลงดาได้ตัวเดียวทาบาพังยา,งมามมานี่ยกำลังลงมาหัวบาพังได้จะต คือสิไดงลายดอกเพอว่ากับน้ำเบาพังมีสีอิตแล้วก็เบาพังพนใส่เป็นเนคือสิมันก่านองดาอยู่พนแชกทางถึงเลยสิมักถึกนูไว้นองดาใส่ตามห่วยสองล้างที่นองดาใส่อยู่ถึงถึกนูไว้ตัวเดียวตามห่วยนี่ว่าถึกซ้ำนูน้อยนูทองขาวในเบาพังด้จักตัวสามสามตัวกับบริเซี่ที่ ครบเ,รรเนาะเจียงรองหลังไปหาอีกต้องดาคือกันก็ไปกับมาหาก,กับดูคนเอ้กับเสียไปกัลืมบุมจื่อ <ừ. S 1> บนไชไปบนเหนืหอบนผักเ <c oughs> อาพังได้ซ้ำโตน้องดาได้ <c oughs> ได้โตหนึง่งนี่เดนูแบบนี้เบิดเด้นูวายเบิดไปกันจักได้กินจักบอร์เราเออน้องดาสิพากพวกเราพังไทยเอาอะไรซ้ำมือนี่ ลูกสาวล่ะอันนี้คิดดื้อเลยกินละนะคะไีาวค่ะยังบ่ฮอดดวงมานอยู่เฮา2เดือน3เดือนยังบ่มานมีตีนหนูนีเลย3 4ตัวอืมีแต่ตัวใหญ่เนาะใหญ่แฮงเลย คันทาซื้อในโอราคานี่ชี้ชิพพันเนาะตัวหนึ่งสาวพันตัวหนึ่งตัวหนึ่งชาวาวพอแพงในคันทาแบบอยู่บ้านเราได้เงินได้คำตัวพานตัวมูเขาขายฟานนี่ชุดใหญ่เลยล้านสี่คันทาเป็นเงินไทยนะบ่ฮอดเนาะช่องบาทเนาะช่องช่องพันบ่ฮอดช่องพันในราคาอาหาราการกินอยู่บ้าน,าานราคาถือบางมันยังถือบดคันธาเราได้ แต่แต่ละเทื này, ่อเฮาได้บ่แม่นว่าเฮาคายบ่ได้หากินบ่ได้อือกินเองก็บ่ได้ใส่ในหวยจนถึกมันถึกเริ่มมันสิเข้าลงห้วยแล้วช่วงนี้แบบเครื่องูน้ําบดเริ่มบดแห้งแล้วีตัวเดียวนี่ตัวูเนาะ าเฮียงเราเลาะยังบ่มายังๆๆแต่เดือนบ่ได้ประมาณขุดจนเมื่อยอยู่เอาน้ําตักใส่ทอกใส่ขุดยังอ่นบไดไดมันมีทังออกเดนาปูเียมาจับคืนเมือใหรานอยู่บ้านมกินกปู นี่ดิำต้มแล้วลูกใส่โรดมันจะไงก็เห็นช่นองซ้ำเพื่ออยี่น,อน้องเิ่นามาว่าต้มน้ำโรดกระหอกนี่มันจะไงนูลูกลก,ลกระหอกนี่กันนะเดกนอวนีมึงอันเ พิมมักตดพอดีแหละคันทาพิมานี่นอนนำกันพิมจะมาตดอาจารย์มันแล้วมันตดไปพิมอยู่เฮือนพอพิมกันยาเนี่ยตดเก่งขนาดเลยสองคนให้นอนนำและตดตลอดตดในหันให้มันบวออกเลยเอาสัญญางให้เขาเขาก็ต้อวตัดถุงยางแห้เป็นป้าเจ้า รีบอกกับอันจี้บอมันบอกลนบอลกะดระบายลมมาทางนอกระบายกรกโตเลยเพรไมมเชานี้มาเลาะวจมพวกมาเลาะก็มาหอดจอดบเรยโอ้บุเดียบุเดีไปชัได้ยังวลามือดีเฮียงพันไดได้ได้ได้ตลอดโอ้งอมพันเลยเฮียงได้ก็หอดกระโตัวหนึ่งแล้วก็นกม้งโตนกซอนกซองก็หอกหนึ่งโอ้ไอเฮียง ສຳຄັນເລີຍກະບໍ່ພາ3ໂຕເພິ່ນອໍລະບໍ່ໄດ້ອเລະກະບໍ່ອ້າຍອ້າຍເດືອນບໍ່ໄດ້ມື້ນີ້ສົ່ງດ່ວຮົດກິນແຊບຮາກິກິມືນແຊດັນດິບ เ้าโไปกนันอนดเจ้าโกินนัวนี่กินโลน้าิเกเรูมั่งนะอ่านมนรู้่อ้รำลูไต่เลยไตเลยเจ้านไยนทีเลยคิวเเอน Wom tak rian telon di bung mene marja. Selamat on keria-ria ane. Nang bok. Stagelak yo se. Tong lei. Seman bule sen. Troh lueh bok kan an ger. Chat julah teng kon ya. Sangmien chok, Lantun. ไปยกรล้่องไหนเบรมาว่เปดแล้วคนาหนทีอมา่หนูลยอกรยาในเชียออนบอจัเดนคนต้องการจะกินปลาแล้วนะโมเลาะกินคือกินอยูเฮนเติงในแสบกว่ามักไล่ความว่ากันถึกใจอยู่นำอ้อยนาแน่ยังนำอ้อยนาเรา เบียเบียเบียเรากินมันนั่นแม่เราเบีย์ะลยกินปานินซอยซอยจำซอยคุยมาอยู่มาอยู่ถึอเราได้กับทีมงานเขาได้แล้วว่าเป็นยังว่าเป็นยังมาเรือนแกมาอีกมือนี้ลองชี้มือน้องด้อีกให้เพิ่นแกอีกแซ่บเลย

wors Tar ngựa núp Ed вер giận thì có nó không 빠 unjust đâu có hologic npt ปิงนูปิงไว้ปิงไว้นูนาชีโตบางเขตนะแบบกินบางคนน่ะเมาเนูวายแต่เขตเฮาตั้งแต่เกิดมาบ่เคยเมาจังือเนาะบ่ได้เคยเมาจังมันกินอีหยังเมานูนี่ครับแล้วก็ล็อกน กันกับหวยนั่นเมานีน่กินกินปลาหวยหวยกลรีวหวานจุดคนแต่ละคนมันคือกันเลยทุดคนองดาต้มน้ำให้เดือดใส่หัวสิไข่ใส่อกิจเกลือเป็นนวนเรียบร้อยถึงลง ไม่อะไรอย่างงี้การก้าวบนปุ <t vale> <t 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 ่ยสายแกงก็ะหอแกงนกอาหารเช้าขั <t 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 ่วนี่พวกมันแกงเพราะว่าเขาใช้น้ำมันกระี่กุ้ยจันกุ้ยฮะหยดกุ้ยน่าอิู่บริสุทธิ์แต่ละซิงยุ่งเดือดลดิบโล่เดือดปุกโง่ได้กอมิตรกุ้ยมาเด้อพี่น้องกินข้าวร่วกันมาเด้อมาเด้อกินข้าวกันแกงนก เสพเสพอืมแบบสิบเอ็ดโมงค่ะก็กินข้าวเช้าก็มีอะไรของกับนกน้ำตลอดกับห่อน่ะถึกใจอยู่เสบแต่สังเกตเบื้องดงดามเป็นอยากกินปลาอยู่ปลากรดเหมือนบ่กินกระหองตลอดไปจะกินปลากินปลาตลอดเลยกินกับหองต้องเปลี่ยนกินอะไรเสือเลยไม่ยากอีกบบมักปั้นได้บบมักปะอย่ากินเฟรีด์แล้วปวดเนื้อ แบบจะ<า>ไปปลาปลา,า,า,ากินกระปูมือคืนนี้ต้มกระปูไฟนอนนอนมาลับจิบทอง <c oughs> ไฟนอนมาผ่าตั่วไปมาเด้อพี่น้องเชิญๆกันสวัสดีตอนเช้าเด้อมาๆมาๆจะดูยจะดูย์มาๆมาสวัสดีตอนเช้านำกินเขากินเขากำลังยากแล้วมาจะกินด้วยกันกินนังน,งนั่ง ทางวัดทะเลาะเงเนี่แหละรักใช่ไหมใช่แล้วมันไม่ชอบตอนนี้มันกระไรแล้วตอนนี้มันเอามาคือเดี๋ยวมราเล่นดังเลยดังถ้ากระล่อนก็ดังดิ้ เงินข้างนอาเลยมั้งแต่กินหรอมันคุยด้วยงั้นก็งั้นก็แล้ว 1 kg. 1 kg. กินข้าวอิ่มแล้วก็สิพักพอนก่อนประมาณซ้าสามสิบนาทีแล้วก็สิพาก,กันเมือมือนี้กะเป็นมือที่สามที่เอาอยู่ป่าออกป่าเต็มเทธอแบบนี้แหละเพานอนสองคืนแล้วก็ซ้ำมือบางเทธอกระซ้ำคืนสี่มือแต่ช่วนน้อยช่วนลายแมนสองคืนแล้วก็ซ้ำมือแล้วก็มือนี้เป็นมือสุดท้ายปีงนู้งวันนี่เน่อุ่นเมื่อวานนี้ปีงหนึ่งแล้วก็ซ้ำปีงหนึ่งตอนเช้านู้นตอนเช้าต่แต่ละแหล่ เรื่องยังน่าคือเกาโวดา <laughs> เอาเอา,เอาขึ้นภูกินขา้าวกินน้ำแล้วอากู <laughs> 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 ไว้ไว้ไวเล็ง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 สายเล็กนึงเอาสายโล่สายโลดรนรินินนำลงลงตลอดเลย

ำลงเลยเห็น <c oughs> หัวหอนแล้ว <c oughs> หอนเซสมวนแล้ว, <c oughs> ล,วลงลงจุ๊ <c oughs> <c oughs> ຂຶ້ນມະຫອດບ່ອນຈອດລົດແລ້ວທຸກຄົນດ້ວຍຄວາມປອດໄພລົມກະແຮງອີ່ຫຼີໃດຢູ່ພີ່ນໍາບໍ່ແຮງປານໃດຢູ່ພຸ້ນຢູ່ບກັ້ວນັ້ລົມຂົາຮງພິ່ມ່ອນກໍພາລດຮົາຕ່ັນດວຈັ່ງອມຮັບົາເອົາອຮັອົາເົີກົັງາພິ່ນາພິ່ນອຈັມນ ก็สำหรับวิด mm ีโอนี ing, Comment, like ้น้องดามก็สิขอจบไว้เพื่อน่อนิกรคนอื่นหมดก็ขอบใจพี่น้องว่าทุกคนที่ติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องดำตลอดเลยกับบางคลิปประคำขอเษนอสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีบ๊ายบาย